น้ำหมักชีวภาพนะคะ ตอนนี้ก็มีแจกอยู่นะคะสามสูตรด้วยกันพอดสองนะคะซุปเปอร์พอดเจ็ดแล้วก็จะมีพอดหกนะคะตอนนี้แจกอยู่นะคะ
เรื่อยๆใช่ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของสารเร่งต่างๆจำนวนจำกัดวันละ
ค่ะ
สามร้อยชุดเท่านั้นนะจ๊ะ
ถูกต้องเลยนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราก็จะแจกกันถึงวันสุดท้ายกันเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องแบบเอ่อใช้ให้ทั่วถึงอ่ะนะคุณหมูนะก็เพราะฉะนั้นวันนี้ใครที่มีโอกาส
ค่ะ แบบเก็บไว
เดี๋ยวจะเอาตอนกลับอย่าคิดอย่างนั้นค่ะ
มันจะหมดในพริบตา
นะ หมดเร็วมากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดเป็นพี่ๆชาวเกษตรกรเนี่ยจะรู้กันดีอยู่แล้วว่า ถ้าเกิดพูดถึงพอดต่างๆของกรมพัฒนาที่ดินเนี่ย
ค่ะ
สุดยอด
โอ้
ถูกต้องเลยยิ่งน้ำหมักชีวภาพ ไม่ใช่เอาไปหยอดตานะคะ มันไม่ใช่อย่างนั้น อย่าอย่า
ไม่ใช่
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
ไม่ใช่อะไรนะ
เอาไปรดน้ำต้นไม้ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่จริง มันไม่จริงนะคะ เอาไปรดน้ำต้นไม้ เอาไปนะคะทำการเกษตรได้ผลดีงอกงามแน่นอน
ค่ะนะคะ แล้วก็ทางด้านในเราก็จะมีโครงการต่างๆนะคะในพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วยไม่ว่าจะเป็นเกษตรพอเพียงนะคะโครงการต่างๆที่เป็นโครงการนะคะในเก้าแสน
ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ ค่ะ อืม
เนื่องมาจากพระราชดำริของพระองค์ท่านด้วย
ถูกต้องค่ะนะคะ และก็ที่สำคัญเลยยังมีมุมของคลินิกดินเคลื่อนที่
เนี่ยผมฟังบรรยายลงไปพันที่บ้านกิ่งฉีกเลย
นะคะจริงๆแล้วเนี่ยคลินิกดินเคลื่อนที่เนี่ยนะคะ ก็จะมีหมอดินที่จะคอยมาวิเคราะห์สภาพ
อืม ลองแล้วลองแล้วครับพี่หนอย
ลองแล้วลองแล้ว
เอ่อวัสดุ
ฟังมันพอฟังบรรยายกลับไปเล่นเลยกิ่งฉีกเลย
โอ้ดูมืออาชีพทำไม่ไม่มีหักเลยนะครับ
สมัครด้วยนะคะคุณโอเขาเรียกว่ายุวหมอดิน ก็คือจะเป็นเยาวชนบ้าง
ตัวนี้มันเป็นลวดเฉพาะเลยเหรอครับ
ครับครับเฉพาะเลย
อ๋อลวดเฉพาะนี่
อันนี้มันจะใช้สำหรับบอนไซแล้วก็พวกชวนชมได้เหมือนกัน
เขาเรียกว่าลวดอะไรครับ
ลวดทองแดงครับ
ลวดทองแดงนะครับ
ฮะทองแดงเป็นเป็นลวดทองแดงซึ่งอ่าซื้อมาจากประเทศจีนนะครับ
อ๋อครับ
ลวดนำเข้า
แถวบ้านเราไม่มีขายครับ
บ้านเราไม่มีอะครับนอกจากว่า
นี่ มีขายตรงเนี้ยสิ
อ๋อแล้วถ้าเกิดดัดแปลงใช้ใช้ลวดเบอร์ใหญ่หน่อยได้ไหมครับ
ได้ลวดอย่างอื่นมันแข็งเนี่ย
บ้านเราไม่มีนะครับบ้านเราลวดเบอร์ใหญ่สุดก็มีแค่เบอร์สามเนี่ยเบอร์ที่ผมใช้เนี่ยเป็นลวดทวายลวดทวายขาวๆที่เป็นลวดแบบที่เขาพันในสายไฟอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยอย่างนั้นก็พอใช้ได้ครับแต่มันมีผลเสียตัวว่าตอนเราแกะออกอ่ะ
อ๋อ ครับ
หมดแล้วไม่มี
พอไอ้ลวดพวกนั้นอ่ะมันโดนแดดเนี่ยมันจะแข็ง
อ๋อครับ
แข็งแล้วตอนนี้เวลาเราคายออกเนี่ยมันยากอันนี้มันคายเมื่อไหร่
อ๋อ
แข็ง
มันก็นิ่มอยู่เงี้ยตลอด
วันเดียวก็แข็ง
อ่า
ผมก็ใช้มา
ฮะพอไปตากแดดแล้วโอ้โหเวลาเรา
วันเดียวเองแข็งเป๊กเลยหรือออกไม่ออก
ครับ ถ้าเป็นอลูมิเนียมก็หักครับพี่สังวรครับ
ก็เนี่ยแบบนี้แหละอลูมิเนียมนี่แหละ
ฮะพี่เนียมนี่แหละ
แต่นั่นสีขาว
อันนี้อลูมิเนียมใช่ไหมครับ
ครับครับ
ไม่ไม่ใช่ทองแดงนะครับ
นะ
แล้วแล้วตัดเสร็จนี่เอ่อเพื่อทำไมต้องตัดออกล่ะครับ
ตัดเพื่อต้องการให้ยอดมันเยอะขึ้นอีกหน่อย
อ๋อให้มันแตกออกมาเยอะขึ้นใช่ไหมครับ
อ่าปกติมันยอดเดียวแล้วก็ออกดอกเดียว
ครับ
หรือไม่ก็สองดอกแต่ถ้าเกิดเราตัดอย่างเงี้ยมันจะออกสามยอดสี่ยอด
อ๋อ อ๋อจะออกสามยอดสี่ยอดเลย